หมอดูทักเจ้าบ่าวดาราสาวคนนี้ตามมา4 ชาติจนวันนี้เป็นคู่ชีวิตกัน อีกหนึ่งคู่รักที่เพิ่งเข้าพิธีวิวาห์กันไปหมาดๆเริ่มต้นชีวิตคู่กันอย่างเป็นทางการแล้วระหว่างนัตตี้นันทนัท ฐกัดกุลและแมนณัฐภูมิเหล่าเสถียรวงศ์ท่ามกลางบรรยากาศงานแต่งเป็นไปอย่างราบรื่นอบอุ่นและสนุกสนานกันมากๆเลยค่ะโดยเราจะเห็นโมเมนต์ความน่ารักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียลและนับว่าเป็นคู่ที่หลายคนอิจฉาสุดๆล่าสุดสาวก้อยได้เผยโมเมนต์ผ่านสื่อเรื่องราวความรักของทั้งคู่ที่บอกว่าทั้งคู่รู้จักกันมา10 ปีแล้วเพิ่งได้มีโอกาสคบกันคือ4 ปีตลอดเวลาที่คบกันทั้งสองคนผ่านอะไรกันมาเยอะมากเป็นตัวของตัวเองเขาทั้งคู่รักกันมากในทุกๆด้านทั้งคู่เกิดมาคู่กันซึ่งนัตตี้ได้ไปดูดวงมาหมอดูบอกว่าเขาตามมา4 ชาติแล้วนะ